กินอย่างน้อยๆไม่ได้ซ้ำพี่นี่กินอันเดียวมันพอเลย
เขามีเสียเลยบอกว่าไหม
เออ
ของคุณครู แต่สุดยอดมากเลย ความหวานก็ได้ ความมันก็ได้ ความฟูก็ได้
เป็นจังไดพี่น้อง อันนี้ว่าได้อันนี้ได้บ้านสุกเฮาผึ่งข้างเนาะเดี๋ยวถ้าลองมาเมืองตอนที่มันสุกพี่น้องฝั่งนี้ เปิด <laughs> ฝั่งนี้ฟูครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับครูบ้านนอก มื้อนี้ครูบ้านนอกก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมบักตาล มื้อนี้สิเฮ็ดสองสูตร เฮ็ดแบบไอ้เปื้อ กับแบบฟูพี่น้อง นี่
สวยคู่
ขนมถ้วยฟูเนาะบักตาลเฮาก็อุปกรณ์ของเฮาก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า อันนี้ก็แป้งข้าวเหนียว อันนี้เป็นผงฟูเนาะพี่น้อง ผงฟู อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลทรายขาว นี่ข้างนอกข้างใต้พี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อตาล เนื้อบักตาล อันนี้ถ้วยที่เฮาสิใส่ขนมบักตาลเนาะพี่น้อง อันถ้วยใบเตย อันนี้ใบมันข่า เอามาเฮ็ดแบบเปื้อ
แทนใบตอง
ใส่แทนใบตองในการห่อ อันนี้ก็จะเป็นบักพร้าวเส้นที่เฮาขูดไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นน้ำกะทิ กะทิเฮานี่ใส่กะทิสดเด้พี่น้องจากต้นเลย ต่อยเองคั่นเอง กะทิสดๆทำกินเองด้วย นี่ครับพี่น้อง อุปกรณ์เฮาเตรียมไว้เบิดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ อันนี้นะซะเราก็ พร้อมแล้ว อันดับแรกเราก็สิคนแป้งก่อน อ่ะ ทักทายกล่องแน่
สวัสดีค่ะ
โอเค อ่ะเราก็สิ เฮ็ดแบบฟูก่อนพี่น้อง สวยฟูก่อนนี่ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าถามคุณแม่เอาสมองก่อน
เอาสมอง
แป้งข้าวเจ้านี่เขาก็สิใส่อยู่ประมาณโลครึ่งพี่น้อง
บ่
มันยังเหมือนเลย โอ้ย
น้ำตาลโลนึงหวานปะ
ใส่อีกเดียว
ใส่เข้าไปอีกนี่
ครึ่ง
ใส่น้ำตาลโลครึ่งพี่น้อง ใส่แดง เสร็จแล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากัน น้ำที่เราสิใส่ก็จะเป็นน้ำกะทิในการคนบ่แม่นน้ำเปล่า เราก็จะใส่น้ำกะทิ
มาเบิ่งวิธีการพูด
น้ำกะทิที่เราเตรียมไว้
กินแล้ว เหลือไม่ใหญ่ก่อน
คนแป้งกับน้ำตาลให้มันเข้ากัน น้ำตาลนี่เขาใส่ จักสอนจักอันทัพพีนะจ๊ะ
เอาตามกุ้งหมอแข็ง
ใส่ไปแล้ว2ทัพพีพี่น้อง ใส่ประมาณ 4ทัพพี
มักหวาน มักหวานกับใส่หวาน บ่มักหวานก็มักเข้มไหนใส่เกลือ
ใส่เนื้อบักตาลลงไปแล้วเราก็คนคือเก่า
นึงก็บอกน้ำเด้อว่า แป้งก็เฮาสูตรไผสูตรมันตัวแป้งเย็นไว้ตักเลย
สูตรที่เฮาเฮ็ดนี่ก็บ่แม่นสูตรที่ตายตัวเนาะพี่น้องแบบ เป็นสูตรที่เฮา เฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดกินแบบนี้เป็นประจำเนาะพี่น้องแต่พี่น้องมีสูตรแบบใดก็ สามารถมาแนะนำได้ แชร์ไอ้เม้นความคิดเห็นได้เด้อพี่น้องสิได้ปรับปรุง แต่ว่าสูตรนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ
ก็เนี่ยใส่ถุงน่องไปเนี่ยนะเลย ข้าวเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้าวเดียวเดี๋ยวกูไปตลาด
น้ำตาลแป้งเนื้อบักตาลเขาก็แล้วเราก็จะเอาน้ำกะทิลงไปคน
มาสองสาม
1แก้ว2แก้วพี่น้อง อีกอ๋อ3 แก้ว
สาม ได้อีก อันนี้บกเผาจักหน่วย เนาะนะสาว
สแมมเผาจังหน่วย
บกเผาสี่หน่วยมันเฮ็ดสองอย่าง
เผา 4 หน่วย
เฮ็ดสองอย่างตัว เฮ็ดสองอย่างแบบ ฟูกับแบบเป๋อ มันคอยใส่
คนเห็นไปทางเดียวกัน แล้วคนสวนทาง
แล้วกูเห็นบอกไอ้ว่า สวนทางได้มาหู กูดีเลยเนาะ
คนให้มันแตกให้มันเข้ากันพี่น้อง
เอาไปแท้เขาอยู่
อันนี้คนแบบฟูต่อไปน้าสาวแล้วก็จะคนแบบเป๋อน้าสาวอีกผู้หนึ่งพี่น้องนี่คุณแม่อสม ผมสวัสดีค่ะแล้ววะ อันนี้เราจะคนแบบเฮ็ดแบบเป๋อ พอ คือจังขนมอิหยังก็
ขนมกล้วย
ขนมกล้วยบ้านเฮาเนาะ
จ้าเทแป้งข้าวเหนียว
อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว
ต้องผสมกับข้าวเจ้านำเพื่อสิบ่ได้เหนียวแห้งเกินไปนะเวลา
ข้าวเหนียวเว้าง่ายก็คือข้าวเหนียวโลนึงข้าวเจ้าครึ่งโลบ่
โลนึงจ้ะ
โลนึงคือกัน อย่างละโล บักตาลจักอันบัดนี้ทัพพี
เดี๋ยวเพิ่นบ่ป้า ดูก่อน คนมังกรพอประมาณ
คนเมืองก่อน สูตรของเฮามันแม่นสูตรตายตัวเด้อพี่น้อง
ใส่
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไผสูตรมัน
ใส่เปลือกมันบ่มีปัญหา
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวคนได้เป็นบ่พี่ โอเคได้เลย
ใส่น้ำตาลก่อนก็มันจังกะทิมันจังสิบ่เหลว
เอาคั่นแป้งได้ที่แล้วพี่น้องบัดนี้เราจะใส่ผงฟู
ใส่จักถุงอะจ้ะ
ใส่เลย โอ้ย
ใส่ผงฟูลงไปนี่เวลาคนนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ทิศทางเดียวกันหรือว่า
คนธรรมดา
คนธรรมดาจั่งใดก็ได้
คนไปไว้ก็ได้ แต่มันเข้ากัน
ใส่ไป2ถุงแล้วพี่น้องตอน
นะ อะไรล่ะแต่ปืนกันออกมา
มันแม่นถือก็ไม่ได้หรอก
มีอะไรแล้ว
พอ
ตัดเรียบร้อยแล้ว
ตัดแล้ว
คิดไว้ก่อน ว่าแต่มันสิพอมีจะตัด ใส่ไปหมดแล้วนะโลกุ้ง
อุ้ยได้ใส่บ่นี่ตัดแล้ว
ตัวแป้งมันเกือบแค่2 โลกว่าอยู่จ้ะ
แม่น
มันสิเข้าสูตรตอนนี้ล่ะกันใส่2 โลเลยมันสิหวานแห้ง เขาตัดแล้วแม่นบ่ กะละมังเราเล็กเกินไป
แต่ว่ามั่งหน่อยหมด
แม่ไปใส่อีก รถจอดบ่ได้เลยเนาะ
เดี๋ยวก็เป็นน้ำ
เห็นบ่เราเห็น
ที่
ไปใส่ไปไร
ว่า
มะพร้าวใส่ที่หลังบ่ป้า
เพิ่นใส่
เริ่มเนียนแล้วเห็นมัน
แป้งเริ่มเนียนแล้ว
เริ่มสิฟูขึ้นเริ่มสิฟูแล้วนั่นๆฟูแล้วเนาะ
ต้องใส่เวลาคน
อืม
อืม
นั่นเห็นบ่กดบุบๆนั่น
ฟดบุๆแล้วนั่นแน่นอน
มันแล้วแต่สูตรไผสูตรมันในผู้ลางคนเขาบอกว่าบ่ต้องคน
คุณแม่อสมกับคุณแม่ผู้ซอยพี่น้องเอ้ยเป็นสามัคคีกันแฮง
ยังว่าพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินได้พี่น้อง
ทีมงานเด้อนี่
ทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานครูบ้านนอก
คู่กันเนาะ
เสาร์อาทิตย์ หาเห็ดแต่แนวกิน
เสาร์อาทิตย์พากันเฮ็ดแต่แนวกิน
ช่วงโควิดไปไสบ่ได้
ช่วงโควิดทำมาหากินได้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
ไปหาหมองใด
ช่วงนี้นาบักตาลเนาะ
จ้าหาต้านสุกช่วงนี้
นี่แบบฟูเฮาได้แล้วพี่น้อง
ตัวนี้สิได้ตักแล้ว
นี่ตัวนี้สิได้ตักแล้ว
รออีกสักพัก รออีกสักหน่อย
ต้องเอาสอน
สแมมต้มน้ำไปหรอปะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย อันนั้นน่ะปะเหียมันก็จังบ่มาหาหมูมัน
มาจังไดล่ะมันกะละมังหน่อยมัน
ตักเลยบ่นะสาว
เอาน้ำใส่อีกแน่
ก็ได้ มันก็อยู่ไกล
อ๋อมันก็ตะเล่แท้
พี่น้อง ใส่น้ำหลายบ่
บ่จังสี
เพื่ออันบักข้าวอยู่บ่มันสิบ่หลายไปบ่เฒ่า
มันแม่นมันสิเละบ่
เล่บ่ละปะเปีย
โอ้ยมันบ่เละดอก
เพื่อบักข้าวอีกเนาะ
เฮ็ดมื้อนั้นยังเห็นเนาะพี่
เพื่อกับข้าวอีก
แบบฟูเฮาก็ตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง
คือตัวอย่างนะว่าเราเฮ็ดมื้อนั้นเลย
นี่ตักแล้วครับพี่น้อง
นี่ เอออันนี้บ่สู้ ตัวนี้มันได้ขนมพื้นบ้าน
อย่าเสียดละที่ละทั้งคู่ ตักทีเดียวให้มันได้โลด
เออ
อย่าติดมา
ตักสิได้หลายในคุณครู
เราเอาข้าวลงบ่
ตักได้หลาย
มันสิคนให้มันเข้ากันกันบ่
แต่เดียวเลยบ่
ไม่ใส่น้ำยังใส่ได้อีกเลยเปียใส่น้ำได้อีกเลย
โอ้โหตักหลายเนาะ
ทางมัน
ดูหล่นเลย
ตักเขาทั้งในมันจังตัวบ่ต่วยปาก ตักเขาข้างใน
ตักเขาข้างในจังได๋
ใส่ตักเขาข้างในอย่างไร
นี่ตักเขาจังซี่อย่าตักออกไปต่วยริมกะละมัง
ตักเข้าใน
ตักเข้าใน
จังซี่บ่
หันปากซ้อนเข้าไปทางใน
แม่น
วิธีการตักก็มีเด
วิธีการตักก็ต้องมีเด้พี่น้องมันยังบ่เปื้อน
้ เทคนิค
คนไรแมงวัน พี่น้องเอ้ย สุขาลักษณะตรงมาเด้พี่น้องนี่ เพราะว่าบ้านคุณแม่อสมเด้นี่
ใส่กับข้าวไปนิดนึง
พูดแบบเปิ้ลเฮาก็สิใส่บักพร้าว ไอ้ที่เฮาขูดไว้เนาะพี่น้อง
ใส่บักพร้าวเส้นใส่จังหน่อย
ใส่บักพร้าวเส้นแล้วเฮาก็คนให้มันเข้ากัน
เพื่อให้มีความมันนำนะจ๊ะ ถ้าเฮาบ่ใส่มันจะบ่มันบ่อันนี้ หวานอีกนิดนึงปะจ้าแล้วมา น้ำตาลนิดหน่อยครับหวานอีกนิดนึง
เพิ่นหยังน้ำตาลบ่พอบ่
ป้ามองได้ละหนู
ในหันเด้สังเหียนั่นเราโคกัน
หล่นเลย แล้วค่ะ กระทงหน่อย ตักเต็มช้อนหล่น
ลง
อยู่ได้อะ
มันบ่มีหยังปิ้วเลยมันบ่
บ่มีหยังปิ้วและล่ะอ่ะ
ตาแบบเปิดพี่น้อง
สาวเป็นหยังเขาคือบ่ให้
มันกินมะพร้าวน้ำได้นี่
เป็นหยังเขาคือบ่ให้สี
จ้าเนี่ย
ปื้อ
มันเกี่ยวกับกระปูบ่
ใบตองเขาสิพอปะล่ะ นี่ใบมันขานี่ไหม
บ่พอ
พ่อเด้
โอ้ย
ลองจังใดล่ะ
แล้วจังไดล่ะบัดนี้ทุ่งไร่ทุ่งนาไปแล้วบัดนี้
กระทงนี่ก็มันสิบ่พอ
เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นเบิดยามนั้นบ่พอกิน ลองติดตามเบิ่งเนาะครับ
จะบ่ได้มาไหน
มีพี่น้อง
มันมีงานเฮ็ดอยู่ดิ
แล้ว เราได้รับหน้าที่
อันนี้ก็สิห่อแบบเปอะ นี่
ตรงไหนมีใบมันขาดนี่เข้มของสีแก้วมันใส่อีกเด้โอ้ปะเพีย หล่มอยู่ไหน
จังได
ปะเพียมันคือหล่ม
แล้วแม่มาซึ่งอีกอันนึงมาเนี่ย
ไม่ใช่อีกก่อนใช่อีกอัน ข้าวใส่แล้วไปข้างเลย
อยู่ไสอ่ะซึ่ง อันนี้ใช่ไหม โอ้โห
ตัวนี้น้องฮอว่างไว้ก่อนก็ได้
นี่พี่น้อง
เอาว่างไว้ก่อน
เฮาห่อแบบ ห่อขนมกล้วยแหละพี่น้อง
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้มมัดบ้านเฮาอันไหมพี่น้องแบบห่อแบบห่อข้าวต้มมัดเพียงแต่ว่าเฮาใส่ใบมันขาเข้ามา แทน
มันไปเอาใบเตยมันไปหมู่อยู่ไส
มันหมอยู่บ่
มันทันมา จะกินข้าวเว้นล่ะบ่
บ่แล้วที่ยิงกับหยัง
หมกกบเขาเบิดหรือยังอยู่ในตู้ไปเบิ่ง
นี่ก็หมอกบพี่
โอ้เขาได้โค้งมาแต่ไส
พวกอย่างอะนะเนาะ แต่แซ่บพอกินอยู่
มันต้องไปข้างหรอกพี่แต่มันสุก
มันสุกบ่ล่ะ
เอาอยู่นี่เขาก็ตำแป้ง
แต่มันสุกไว้
แป้ง
ได้เสมอ
มันฟูดีเลยเนี่ย มันเป็น อะไรมันฟู
มึงเฮ็ดพิเศษให้กูแน่ก่อนอันนึง เฮ็ดอย่างน้อยๆมันได้ซ้ำพี่นี่กินอันเดียวมันพอเลย
ก็มีเสียเลยบอกว่าไหม
เออ
โทรศัพท์
คือพอเปลี่ยนกันจังซี่
ปีนคนละทางเนาะเจ้าก็ปีนทางหนึงข่อยก็ปีนทาง
แต่ว่าทางนี้มันหอแต่ว่าทางนี้มันหอ
เออ
แต่ว่าทางนี้มันหอ
อ้าวเราตกลงเขาทางไหนทางใดก็ได้ บ่ไหมเฮ็ดจังซั่นบ่ได้อีหลีต้องมันหน่อยแฮะ ต้องหาต้องรุ่นพิเศษ
เอาทางไหนมันละเนาะฮะ
อ่ะสุเหียด
มันเปลี่ยนแล้วก็แม่
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะ
โอ้น้องแก้มสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
เออ
ใบตอง
อยากเอาแพรมาเซ็ตให้
ฮะ
แพรมาเซ็ตใบตอง
ก่อนแพ้ข้างหลังกัน
ป้ายังอยู่อ่ะจ้ะ60 60เหมือนเนี่ย เขาเลี้ยงลูก
เขาเหลือช่วงที่พี่
ตั้งแต่48
ดีเกินจะบรรยายเลยคุณ
ตัวนี้คอยตั้งบ่ติดกันเลยนี่สิเฮ็ดจังได
อันเมื่อกี้ตั้งติดกัน
ไม่อันแรกอะมันยัดเยียดกันเกินไปอันแรกอะ
ตอนไปอยู่นำในจากอาทิตย์หนึ่ง
เนาะ
เดี๋ยวลางานไปนำแน่
เออก่อนที่ใส่
อะไร
หลายแห้งอยากแตกก็เลยเอาคู่แห้งจะ
พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดน่ากินบ่คะพี่น้อง
แต่มันเหลืองมันแห้ง
สี
ตักใส่หลายโพด
หล่นถ้วยเลยพี่น้อง หล่นถ้วยเลยครับมึงที่ล่ะโอ้ย คักคักพี่น้องเอ้ยแบบฟู ก็เหลือแบบเปื้อ
คู่แห้งพี่น้อง
ฟูแห้ง บ่ผิดหวังพี่น้อง ตัวนี้สุกแล้วแบบเปื้อเราจะแกะให้พี่น้องมึง หน้าตามัน
โอ้ยยังหอนอยู่
ยังหอน
มันทำไมเป็น มันต้องรอให้มันเย็น
มันยังบ่เย็นเนาะ
อันนี้มันยังหอนอยู่ ถ้ามันเย็นมันจะแข็งกว่านี้
นี่หน้าตาพี่น้อง เป็นตะกินบ่พี่น้องว่า ตัวนี้เปื้อ ตัวนี้ ฟู
ใส่
นี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูบ้านนอก นี่ครับ สีสันหน้าตา สำหรับขนมตาลเท่ามื้อนี้สองรูปแบบ ฝั่งนี้ เปิด <laughs> ฝั่งนี้ฟูครับสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับบ๊ายบาย